ออกไปขนส่งกันวันนี้ เราเดินทางมาแต่เช้าเลยเพราะว่าจะได้ไปคิวแรกเนาะพอไปถึงปุ๊บเราไปตรวจรถก่อน ตรวจรถเสร็จปุ๊บพอนายช่างเขาตรวจรถเสร็จก็เอาเอกสารที่ตรวจรถไปโอนก็ได้จะเร็วถ้าไปสายเดี๋ยวคิวจะเยอะนะครับนะ โอ้คลาสสิกจริงๆ ขี่ดีมาก และแล้วเราก็มาถึงแล้วนะครับสำนักงานขนส่งจังหวัดบุรีรัมย์วิ่งมาประมาณ7 โลนะเดี๋ยวเราขับเข้าไปเลยครับไปรอคิวตรวจสภาพรถก่อนเลยเพราะว่าเราแจ้งย้ายมาแล้วนะครับนะ จะโอนหรือจะอะไรอะถ้าพร้อมแล้วมาถึงมาตรวจรถก่อนเลยแล้วเดี๋ยวเอกสารค่อยตามไปบางคนก็ไม่รู้นะแล้วแต่แนวนะครับนะไปเข้าไปรอกันดีกว่าคิวแรกเลยนี่รถจอดอยู่นู่น นะ จะได้เร็วไม่ใช่อะไรหรอกนะครับนะ8 โมงนะ8 โมงแล้วเดี๋ยวเราก็ลุยกันนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกันนะว่าเป็นยังไงต่อ ปกตินี่ถ้า รถไม่ได้อยู่ในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยมันต้องแจ้งย้ายก่อนนะ แจ้งย้ายที่แต่จริงๆมาแจ้งย้ายที่ปลายทางได้นะครับนะ มันถึงจะโอนรถได้นะครับนะ ก็เมื่อวานแจ้งย้ายไปเสร็จเรียบร้อยเมื่อวันที่15นะ15แจ้งย้ายไปแล้วนะเจ้าหน้าที่ก็บอกว่าให้มา วันที่17นะก็คือผ่านไปอีก2 วันแล้วค่อยมานะ ก็ค่าแจ้งย้ายก็25 บาทนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันว่าค่าโอนกับเปลี่ยนป้ายทะเบียนแล้วก็มันต้องเปลี่ยนใบภาษีด้วยนะจะหมดอีกเท่าไหร่ ผมว่าก็อยู่แล้วเราน่าจะไปไม่กี่ร้อยนะ แต่เคยจ้างเขาทำนะไม่ต้องเอารถมาเลยเป็นพันนะโอ้โห เพราะว่าเราไม่มีเวลาบางทีใช่ไหมเพราะถ้าโอนรถอย่างเงี้ยนะย้ายจังหวัดมันต้องเสียเวลา2 วันนะถ้าบางคนก็ทำงานอะไรเงี้ยนะ ทำงานแล้วแบบ เขาเรียกว่าอะไร ทำงานบางทีมันต้องเสียเวลา2 วันลามาทำอย่างเงี้ยมันก็ไม่สะดวกมันก็จะมีคนที่เขาแบบรับจ้างทำนะมันก็จะมีค่าใช้จ่ายมีอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเราไม่ต้องไปเองไง แต่ว่ามันก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงนะ แต่ถ้ามาเองได้ก็จะดีกว่านะครับนะ เรียบร้อยแล้วครับทุกอย่างครบทุกอย่างนะก็เจ้าหน้าที่ก็ขูดแผงคอนะ เลขคอเลขเครื่องแล้วก็ตรวจดูความเรียบร้อยนะครับก็จบแล้วไม่มีอะไรนะ ก็เดี๋ยวรอ จะเซ็นเอกสารนิดหน่อยเรื่องของการโอนนะครับแล้วก็เอาทะเบียนไปฝ่ายทะเบียนไปทำการ พิมพ์ลงเล่ม แล้วก็รอรับป้าย เดี๋ยวมันต้องถอดป้ายนี้ออกเว้ย ผมยังไม่รู้เลยว่ามันไม่ได้เอาพกเครื่องมือมาในรถแม่งก็ไม่มี แม่ง จะออกยังไงนะครับนะเพราะมันต้องคืนป้ายเขาเนาะ โอเคเรียโอนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับนะแม่ได้ป้ายแล้วแต่ป้ายต้องรออีกประมาณเดือนหนึ่งนะครับเป็นก็คือ1กไก่ออ่าง3165บุรีรัมย์โอ้โคตรได้เลย ก็ถือว่าตอนนี้นะครับเป็นเจ้าของอย่างถูกต้องเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็โอนเปลี่ยนมาใช้ที่บุรีรัมย์เรียบร้อยแล้วถือว่าสบายใจ เวลาซื้อรถมานี่นะครับสิ่งแรกที่ควรทำเลยก็คือต้องโอนมาให้เรามาเป็นเจ้าของก่อนบางคนได้รถมานี่เอาไปแต่งเลยนะ ไม่ยอมโอนนะครับพอแต่งเสร็จปุ๊บจะมาโอนคราวนี้ยากแล้วนะครับ ถึงยังไงก็ถ้าโอนมาเป็นชื่อเราเนี่ยเราเป็นเจ้าของเนี่ย เวลาจะขายหรือจะทำอะไรจากนี้มันง่าย นะแต่ถ้าสมมติว่าได้รถมาแล้วมันโอนมาเป็นชื่อเราไม่ได้เนี่ยเท่ากับว่าเราก็ยังไม่ได้เป็นเจ้าของนะเพราะฉะนั้นก็สำหรับเพื่อนๆนะที่ได้รถมาอย่างแรกที่ต้องทำ โอนทะเบียนให้จบให้เรียบร้อยนะครับแล้วหลังจากนี้จะไปทำอะไรก็ จะง่ายละโอเค วันนี้เสร็จเรียบร้อยใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงค่าใช้จ่าย แจ้งย้าย25 บาทนะครับแล้วก็โอนเปลี่ยนป้ายอีก265หมดไปทั้งหมดเท่าไหร่290นะ ถือว่าไม่แพงมากนะสำหรับมอเตอร์ไซค์เพราะว่าภาษีผมถึงปี66เลยไม่จำเป็นต้องจ่ายภาษีเพิ่มนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านเลยที่มารับชมลาไปแล้วสวัสดีไปละ